สืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ และวันนี้นะคะ ดิฉันฐานุตราลีวิทยานนท์รับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยค่ะ เมื่อพูดถึงป่าต้นน้ำหรือว่าป่าธรรมชาติที่ปรากฏอยู่ในพื้นที่ต้นน้ำลำธารเราก็มักจะไปนึกถึงป่าบนภูเขาสูงๆทางภาคเหนือใช่ไหมคะแต่วันนี้ค่ะจะพาไปรู้จักกับศูนย์เรียนรู้ป่าต้นน้ำที่อยู่ทางภาคใต้กันค่ะล่องใต้ไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชในอำเภอจุฬาภรณ์ซึ่งเป็นที่ตั้งของศูนย์เรียนรู้ป่าต้นน้ำไร่ธิดาวัลย์ศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริในโครงการส่งเสริมและพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะโดยที่ศูนย์แห่งนี้มีคุณประนอมปราบแก้วเป็นประธานศูนย์เรียนรู้นะคะตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณประนอม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ผมนายประนอม จันแก้วครับ
ค่ะคุณประนอมคะก่อนที่พื้นที่ตรงนี้จะเป็นศูนย์เรียนรู้แบบนี้ค่ะทางไร่ธิดาวันเองเนี่ยได้มีการจัดการพื้นที่ตรงนี้ยังไงบ้างคะ
อ่าเมื่อก่อนมันเป็นอย่างนี้เมื่อก่อนพื้นที่ตรงนี้พื้นที่จำนวนหกไร่สามงานนี่ ตรงนี้มันเมื่อก่อนเป็นเป็นสวนยางส่วนหนึ่งเป็นพื้นที่กันนา
อ๋อ ค่ะ
ส่วนหนึ่ง อืมทีนี้ ในเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หกสิบนี้พอดี ราคายางมันก็ตกต่ำ
ค่ะ
สี่กิโลเลยเลยตัดต้นยางทิ้งแล้วมาทำเป็นสวนไร่นาสวนผสมและจัดการพื้นที่ใหม่
อืม
ทำแบบพระเจ้าอยู่หัวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาแบ่งพื้นที่ออกมาเป็นสี่ส่วนทำนาข้าวสามสิบที่อยู่อาศัยสิบปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงสัตว์ไว้สามสิบขุดสระน้ำเก็บน้ำไว้ใช้อีกสามสิบโดยยกร่อง
อืม
ในพื้นที่หกไร่สามานนี้เราจะวางท่อไส้ไก่ไว้หมดเลยระดับน้ำในพื้นที่หกไร่นี่มันก็จะเสมอกันหมดถ้าปล่อยน้ำลงมาปั๊บในน้ำจะวิ่งได้พร้อมทั้งหกไร่เลย
อืมก็คือมีการบริหารจัดการเป็นสัดเป็นส่วนโดยเอาหลักการหรือแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาใช้
ใช่ครับ
อ่าค่ะคือมีใครมาสอนหรือว่าเราไปเรียนรู้มาจากไหนคะ
ส่วนมากจะจะเรียนรู้ใน YouTube เอาพอดีก่อนจากนี้ผมเคยทำไปอยู่กับสมาชิกของกลุ่มเกษตรอินทรีย์แล้วเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทำไปปลูกไปปลูกบ้างถูกบ้าง
แล้วทำไมเราถึงได้ รับคัดเลือกให้มาเป็นศูนย์เรียนรู้ที่อยู่ในโครงการส่งเสริมและก็พัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังล่ะคะ
เมื่อก่อนก็พื้นที่ตรงนี้เป็นเป็นเรา รวมกลุ่มกันทำเกษตรอินทรีย์กันมาก่อนและพื้นที่ตรงนี้เป็นเป็นจุดสาธิตของเกษตรอินทรีย์เกษตรอินทรีย์ไร่ธิดาวันเกษตรอินทรีย์ทุ่งโพ
ค่ะ
ทีนี้พอ ทำไปทำไปก็ผ่านเวลาผ่านมาสักสี่ห้าปีสี่ห้าปีแล้วมีข่าวก็ออกไปเรื่อยๆเหมือนตีน้ำกับเพื่อออกไปเรื่อยๆเลย
อ่า
มีโครงการพระราชดำริที่ที่ลุ่มน้ำปากพนัง
ค่ะ
เข้ามาดู
อืม
พอเข้ามาดูปั๊บแล้วตอนนั้นเขากำลังหาเครือข่ายขยายผลอยู่พอดีเลยมาเห็นไร่ธิดาวันเนี่ย
ค่ะ
ไร่ธิดาวันเลยในโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาตอนนี้พอเข้าไปอยู่เมื่อก่อนอยู่ศูนย์เครือข่ายศูนย์ที่ยี่สิบสามตอนนี้มาอยู่แปดศูนย์หลักๆของจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วขึ้นทะเบียนกับกปรไว้เรียบร้อยแล้ว
แล้วในเรื่องของการดำเนินงานของทางศูนย์เรียนรู้ที่นี่ล่ะคะเน้นเรื่องอะไรบ้าง
ส่วนมากนี้จะจะเน้นด้านการทำนาข้าวปลูกพืชปลูกไม้ยืนต้นไม้ล้มลุกด้านประมงปศุสัตว์และเครือข่ายอยู่ในเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษ
อืม
และเป็นแหล่งเรียนรู้ดูงานก็ให้กับชุมชนในละแวกนี้ในอำเภอจุฬาภรณ์
ค่ะก็คือของเราเนี่ยเน้นๆเลยเรื่องปลอดสารเป็นหลัก
อ่าปลอดสารแล้วกิจกรรมหลักๆก็ คือจะกล่าวถึงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของนายหลวงไว้ประจำเพราะว่าเดี๋ยวนี้ เด็กรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องความพอเพียงก็เห็น ยังอีกหลายคนที่ยังไม่เข้าใจผมยังเน้นหนักเรื่องกับเรื่องของไอ้ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของนายหลวงรัชกาลที่เก้าไว้เป็นสำคัญ
พูดถึงเรื่องการเกษตรปีที่แล้วเห็นบอกว่าคุณประนอมได้รับคัดเลือกเป็นเกษตรกรดีเด่นด้วยใช่ไหม
อ่า ใช่ใช่
อ่า
อ่าเพราะปีที่แล้วนี่มีเขาทางเกษตรตำบลเกษตรอำเภอสาขาเกษตรต้นแบบสาขาไร่นาสวนผสมเลยเข้ามาค้นหาทั้งทั้งจังหวัด
ค่ะ อืม
ตอนนี้พอดีทั้งจังหวัดพอผมก็เกษตรอำเภอจุฬาภรณ์ก็ส่งเข้าไป การแข่งขันด้วยโดยโดยได้ที่หนึ่งได้เกษตรต้นแบบสาขาไร่นาสวนผสมมาด้วย
ทีนี้พอเรามีการการันตีจากทางจังหวัดแล้วว่าเราเป็นเกษตรกรดีเด่นทำเรื่องการเกษตรเป็นหลักตรงนี้กิจกรรมที่อยู่ภายในศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ล่ะคะเวลามีคนแวะเวียนมาชมหรือมาศึกษาที่นี่มีอะไรให้เรียนรู้บ้าง
ก็มี มีฐานการเรียนรู้อยู่อยู่ทั้งหมดเก้าฐาน
ค่ะ
ฐานการเรียนรู้อ่ามีเลี้ยงผึ้งมีเลี้ยงกบเลี้ยงหอยโข่งเลี้ยงหมูหลุมปลูกข้าวการเลี้ยงเป็ดการเลี้ยงปลาดุกการปลูกไม้ผสมผสานพวกนั้นตัวว่าในพื้นที่หกไร่นี่ปลูกไม้ผสมผสานไว้ทั้งหมดเลย
ค่ะ
มีไม้หลายชนิดอืม
อืม
และการเลี้ยงไก่ไก่การเลี้ยงโคมันมีกิจกรรมอยู่เยอะเก้าฐานสิบฐานนะ
ค่ะโอ้โหอย่างนี้ไปวันหนึ่งนี่เรียนรู้กันหมดไหมเนี่ยเก้าฐานสิบฐานในวันเดียว
ก็มาปั๊บก็จะพูดเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงให้กว้างก่อนแล้วหลังจากนั้นไปอธิบายตามฐานตามฐาน
อืม
ก็มีมีผู้ด้อยโอกาสส่วนมากก็มี ปรับปรุงโครงสร้างหนี้ของธกส นักศึกษากศนนอกโรงเรียนแล้วลูกหนี้สหกรณ์อะไรคนที่ด้อยโอกาสส่วนมากก็ก็จะมาเรียนรู้
ค่ะ
ในหน่วยงานก็พามาเรียนรู้เรื่องเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
อืมอ๋อเห็นบอกว่าที่นี่มีผลผลิตเด่นๆด้วยนี่เห็นในปีปีหกห้าใช่ไหมได้รางวัลเรื่องของผลิตภัณฑ์มะพร้าวน้ำหอม
อืม ก็ส่งมะพร้าวน้ำหอมไปประกวดงานเกษตรก็ได้ได้ที่หนึ่งที่สองมา
อ๋อ
ทีนี้ก็ส่งไปตรงที่ ที่งานงานศาสตร์เดือนสิบ
ค่ะ
กำลังแข่งอยู่ตอนนี้
อ๋อปีนี้ก็ก็ประกวดอีก
อ่าตอนนี้ก็ส่งไปอีก
อืมแสดงว่าดินกับน้ำในพื้นที่ของเราเนี่ยค่อนข้างดีเลยทำให้มะพร้าวเนี่ยมันมันได้รสชาติที่เขาต้องการ
เมื่อก่อนมันมันเป็นอย่างนี้เมื่อก่อนมันเป็นดินเหนียวดินเลน
อืม
พอยกร่องขึ้นมาปั๊บจะมาแต่ว่าต้องใช้เวลาอีกประมาณสักสองสามปีที่ว่าดินมันดีขึ้นมาได้ก็เพราะเนี่ยการเลี้ยงสัตว์แล้วเอาเอามูลสัตว์นี่แหละไปไปทำเป็นปุ๋ยปรับปรุงดิน
อืม
ทำปุ๋ยหมักทำอะไรปรับปรุงต้นไม้ตอนนี้ร่มรื่นนะต้นไม้ขึ้นมาสามสี่เมตรห้าหกเมตรแล้วตอนนี้
อืม โอ้มันจะเป็นป่าแล้วนะสี่ห้าเมตร
อ่าเป็นป่าแล้ว อ่า
<laughs> ค่ะ แสดงว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยจริงๆนอกจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วยังเป็นแหล่งผลิตอาหารด้วย
ที่นี่เป็นแหล่งผลิตปลูกสิ่งที่กินกินสิ่งที่ปลูก
อืม
เราไม่ได้ ได้หาซื้อมาจากตลาดตอนนี้ คนที่ผลิตอาหารนี่ไม่ได้ผลิตแล้วส่วนมากในท้องตลาดมันซื้อจากประเทศจีนทั้งนั้นแต่ว่าของผมนี่ก็ปลูกสิ่งที่กินกินสิ่งที่ปลูกในสวนทั้งนั้นเลย
อืม อืมค่ะ
อืมไม่ต้องซื้อ
ลดรายจ่ายลงไปเยอะเลย
ลดรายจ่ายเยอะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้ในในช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาตรงนี้นี่ช่วยเราได้ เต็มร้อยเลยใช่ไหมคะในเรื่องของแหล่งผลิตอาหาร
ช่วยได้เยอะเลยช่วงโควิด สิบเก้า ผมเช้าขึ้นมาก็เข้ามาอยู่ในสวนตกแต่งสวนไปด้วย ป้องกันโรคไปด้วยป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมไม่เคยเป็นโควิดสักครั้งเดียวเลย
ดีจังเลยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะว่าในเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่แล้วสร้างแหล่งอาหารของตัวเองแล้วก็สามารถลดรายจ่ายและยังสร้างรายได้ด้วยเอาไปขายได้ด้วยใช่ไหมคุณประนอม
ผมมันผลิตอยู่ตรงนี้ที่บ้านมันมันเป็นร้านขายของชำอยู่ผลิตตรงนี้ปั๊บแล้วส่งไปที่บ้านส่งไปที่บ้านบ้านก็ขายก็แบ่งแหละ
อ๋อ
เปิดร้านชำอยู่ที่บ้านใช่ไหม
ค่ะ
ก็ก็แบ่งทำบัญชีแบ่งกันนะว่าผลิตไปจากสวนนี้ก็เก็บตังไว้ส่วนหนึ่งส่วนแควนที่ขายในบ้านก็เก็บไว้ส่วนตัวผมเก็บไปปั๊บไปขายแควนอีกที
อืม
อย่างเช่นขายมะพร้าวนี่ก็ขายในราคาต้นทุนแควนขายไปก็ก็เอากำไรอีกทีหนึ่งแต่ว่ากำไรน้อยนะผมขายกำไรเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นี่ก็ก็ส่งไปที่บ้านหมดเลย
ค่ะ อืม
ตลาดมันท่วมอยู่ที่บ้านแล้ว
วันนี้ค่ะตรงไร่ธิดาวันของเราเนี่ยได้รับบทบาทเป็นศูนย์เรียนรู้แบบนี้แล้ว เป็นศูนย์อีกหนึ่งแห่งของจังหวัดนครศรีธรรมราชเราได้ถ่ายทอดเรื่องราวอะไรให้กับผู้มาเยี่ยมมาเยือนบ้างคะเนี่ย
ก็ วิชาที่มีส่วนมากจะเล่าประสบการณ์ที่ผมทำในนี้เขาก็เห็น
อืม
ไม่ต้องใช้วิชาความรู้อะไรเล่าประสบการณ์ที่ผมทำทำมาห้าหกเจ็ดปีนี้ความสำเร็จอะไรที่ผมทำเนี่ยพวกเล่าให้หมดเลยบางที
อืม
เด็กนักเรียนนักศึกษามาจะมา มา จำกิ่งไม้ไม่เป็นมาขอแบ่งปันพันไม้ก็แบ่งปันอยู่ในชุมชนนี่แหละ
ค่ะ
แล้วเรามี ฐานความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงโคเลี้ยงผึ้งเลี้ยงไก่อะไรพวกนี้มีเครือข่ายมีสมาชิกมีคนบริหารอยู่ผลัดกันพูดกันผลัดกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับคนที่เข้ามาเยือน
แล้วการที่คุณประนอมมีโอกาสนำแนวพระราชดำริเรื่องความพอเพียงมาใช้กับตัวเองวันนี้เรามีหลักคิดแล้วก็มีแนวทางในการดำเนินชีวิตในช่วงต่อๆไปหลังจากนี้ยังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าผมจะทำลงในปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องความพอเพียงของท่านนายหลวงรัชกาลที่เก้านี่จะดำรงไว้เพราะว่าผมไม่มีภาระหน้าที่อะไรแล้วที่ต้องแต่ว่าผมจำเป็นต้องทำอันนี้จนกว่าจะทำไม่ไหวเพราะว่าในสายตาผมความคิดผมผมว่าคำว่าพ่อหลวงท่านสอนไว้ว่าเออความเป็นพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงของท่านเนี่ยผมว่าดีมากๆเลยและเหมาะสม
อีกหนึ่งตัวอย่างของทางจังหวัดนะคะที่ได้รับแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านแล้วก็เอามาปรับใช้นะคะที่นี่คือศูนย์เรียนรู้ป่าต้นน้ำที่อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้ต้องขอบคุณคุณประนอมปราบแก้วนะคะประธานศูนย์เรียนรู้ป่าต้นน้ำที่ตำบลทุ่งโพ อำเภอจุฬาภรณ์นะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับใครที่อยากฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ เจ เอส หนึ่งร้อย ทาง YouTube เจ เอส หนึ่งร้อย Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปรค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ